สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีขาล จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนกันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ เดือนนี้คนปีขาลเนี่ยนะครับเหมือนเสือที่ได้กลิ่นเหยื่อนะครับ โอกาสใหม่ๆเนี่ย อยู่รอบตัวคุณเลยครับ เพียงแค่ก้าวออกมาล่า ก็เตรียมตัวรับความสำเร็จได้เลย พลังเดือนนี้ครับ เน้นความกล้า การตัดสินใจที่เฉียบพลัน และการได้โอกาสที่คุณรอมานานแสนนานนะครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกครับ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆจากทางผมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมคำทำนายดวงกันได้เลยครับ ดวงด้านการงาน สำหรับคนที่ทำงานประจำครับ งานที่คุณทำอยู่จะเริ่มมีสีสันมากขึ้นนะครับ คุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทายมากๆครับ การได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยนะครับ มันก็มาพร้อมโอกาสใช่ไหมครับ โอกาสอะไรครับ โอกาสให้คุณโชว์ฝีไม้ลายมือ โชว์ความสามารถที่คุณเก็บซ่อนไว้อยู่ในตัวนะครับ คุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่มีอำนาจนะครับ ที่จะมาสนับสนุนให้คุณเนี่ยดีขึ้นเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็ก้าวหน้าขึ้น หัวหน้างานนะครับ จะมองเห็นศักยภาพในตัวคุณนะครับ แล้วเขาจะเข้ามาผลักดันให้คุณก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ข้อควรระวังเลย อย่าทำงานแบบเร่งรีบจนเกินไป จนพลาดเก็บรายละเอียดสำคัญสำคัญนะครับ ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้ตลาดจะเริ่มเปิดกว้างครับ โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ สุขภาพ หรือความบันเทิงนะครับ คุณมีโอกาสจะได้ลูกค้ารายใหญ่ หรือออเดอร์ที่สร้างรายได้ก้อนโตเลยนะครับ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการลงทุนครับ ที่คุณใช้เงินเนี่ยมากเกินความจำเป็นในคราวเดียว เพราะฉะนั้นนะครับ ในเดือนกันยายนนี้หากจะใช้เงินก้อนโตในการลงทุนอะไรในครั้งคราวในครั้งเดียวเนี่ยนะครับ อยากให้ไตร่ตรองคิดพิจารณาให้ดีก่อน ก่อนจะลงทุนนะครับ ส่วนท่านไหนที่ทำงานอิสระหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์นะครับ ในเดือนกันยายนนี้ครับ จะมีงานติดต่อเข้ามาหาคุณเนี่ยหลากหลายแบบนะครับ ทั้งจากลูกค้าเก่าและคนที่แนะนำนะครับ บางโปรเจกต์ครับ อาจพาให้คุณได้ทำงานกับทีมใหม่ๆ หรือวงการที่คุณยังไม่เคยได้ลองทำนะครับ จนคุณไม่คิดเลยว่าคุณโอ้โหฉันจะได้งานแบบนี้เลยนี่นะครับ ช่วงนี้งาน งานที่คุณได้มาเนี่ยก็ต้องใช้ความคิดนะครับความเขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์นะครับใหม่ๆอ่า create อะไรที่มันแบบที่ไม่เคยทำเนี่ยนะครับจะทำให้คุณโดดเด่นเป็นพิเศษแล้วลูกค้าจดจำแล้วเขาจะแนะนำคุณปากต่อปากไปนะครับส่วนดวงด้านการเงินนะครับเงินจะเข้ามาเด่นชัดขึ้นครับโดยเฉพาะเงินที่ได้จากงานพิเศษหรือดีลที่ปิดได้ในเดือนกันยายนนี้ครับสิ่งที่ต้องระวังเลยจะเป็นเรื่องของการรายจ่ายนะครับรายจ่ายจากการเดินทางความบันเทิงหรือว่าของฟุ่มเฟือยนะครับถ้าคุณทำงานอยู่หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีอะไรเกะกะนะครับเช่นบ้านหรือโต๊ะทำงานเนี่ยนะครับไม่ค่อยน่าอยู่ลองหาของตกแต่งเล็กๆที่คุณชอบนะครับมาตั้งไว้บางทีของเหล่านี้ครับก็อาจจะนำโชคและเพิ่มเติมไอเดียดีๆนะครับมาแบบไม่รู้ตัวนะครับบางทีคุณเคยเป็นไหมครับนั่งอยู่โต๊ะทำงานเนี่ยนะครับคิดงานคิดยังไงก็คิดไม่ออกนะครับแต่พอไปเที่ยวไปเจออะไรใหม่ๆโอ้โหความคิดบรรเจิดเลยคิดงานออกเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับส่วนดวงด้านความรักครับคนโสดครับมีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจครับจะพบคนที่ถูกใจเนี่ยผ่านกิจกรรมสนุกๆหรืองานสังคมนะครับส่วนคนที่มีคู่ครับความสัมพันธ์จะสดใสมากขึ้นครับอาจมีการวางแผนเที่ยวหรือทำสิ่งใหม่ร่วมกันนะครับทำให้ความรักคุณแน่นแฟ้นกว่าเดิมอีกนะครับโอ้ยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับเดือนนี้สุขภาพคุณจะแข็งแรงขึ้นนะครับโดยเฉพาะคนที่ป่วยเนี่ยคนที่ป่วยก่อนหน้านี้ครับจะเจอหมอดีจะเจอยาดีนะครับสุขภาพร่างกายจะดีขึ้นแต่ควรระมัดระวังนะครับในเรื่องของความเครียดจากการทำงานหลายอย่างพร้อมกันนะครับบางทีเราขยันได้ครับแต่ต้องดูร่างกายเราด้วยว่าเราไหวไหมนะครับอยากให้แบ่งเวลาครับมาผ่อนคลายนะครับหากิจกรรมอะไรที่ผ่อนคลายเช่นเดินเล่นออกกำลังกายเบาๆตีแบดหรือว่ายน้ำฟิตเนสอะไรก็ว่ากันไปนะครับทำให้ร่างกายเรามันเพลินนะทำให้ร่างกายเรามันรู้สึกรีแลกซ์บ้างนะครับอย่าคิดแต่เรื่องงานตลอดเวลานะครับไม่งั้นสมองเราบวมแย่เลยนะครับคิดเรื่องที่แบบทำให้คุณแบบสบายใจบ้างนะครับเขาบอกว่าปีขาลเนี่ยนะครับถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเสือใช่ไหมครับเสือเนี่ยจะไม่เสียเวลาวิ่งตามเหยื่อทุกเหยื่อถูกไหมครับแต่เขาจะเลือกไล่ล่าเฉพาะสิ่งที่คู่ควรนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้อย่าใช้พลังไปกับสิ่งที่ไม่ได้สร้างคุณค่าจงเลือกทำเฉพาะสิ่งที่พา คุณเข้าใกล้เป้าหมาย แล้วชีวิตคุณจะเบาขึ้นและชัดเจนมากขึ้นนะครับ เดือนกันยายนนี้ ปีขาเนี่ยจะมีพลังเสือเต็มตัวครับ แค่คุณลงมือทำโอกาสก็พร้อมกระโจนเข้ามาหาแล้ว ผมขอให้ทุกคนนะครับ รวยล้นฟ้า เงินทองไม่ขาดมือ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงดี และมีคนคอย support ตลอดเวลา เจอปัญหาอะไรก็มีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ใครที่อยากให้พลังบวกอยู่กับคุณทั้งเดือน อยากให้พลังบวกอยู่กับคนใกล้ตัวคุณ คนรอบข้างคุณ พิมพ์ในคอมเมนต์ครับว่าเสือเฮงที่สุด แล้วมาเฮงไปด้วยกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่าน ที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับผม